ยังอยู่ในเรื่องของกินเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่เกิดขึ้นที่งานนี้นะคะ
ค่ะ
แข่แล้วค่ะ จังหวัดสงขลาเขาก็เตรียมที่จะจัดงาน Street Food Festival สองพันยี่สิบสี่ ชวนชิมอาหารร้อยกว่า หกสิบ ร้านดังในหาดใหญ่และก็สงขลาชูซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารหนุนเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ ที่โรงแรมบุรีซีภูจังหวัดสงขลาค่ะขอรวมกับเทศบาลนครหาดใหญ่สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลาหอการค้าจังหวัดสงขลาและก็กลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดสงขลา วาย อี ซี สงขลาแถลงข่าวการจัดงาน Street Food Festival สองพันยี่สิบสี่ค่ะชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติมาชิมอาหารรสเด็ดเจ้าดังของหาดใหญ่และก็สงขลาโดยมีผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารภาครัฐเอกชนข่าวรวมงานแถลงข่าวกันอย่างคึกคักนะคะโดยการจัดงาน Street Food Festival สองพันยี่สิบสี่ นะคะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญด้านอาหารของจังหวัดสงขลาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะมีการรวบรวมร้านเด็ดในอำเภอหาดใหญ่และก็ในจังหวัดสงขลากว่า หกสิบ ร้าน
อืม
ไฮไลท์ของงานค่ะก็จะอยู่ที่การประกาศผลการคัดเลือกร้านอาหารดีเด่นของจังหวัดสงขลาในสาขาต่างๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารจีนอาหารไทยอาหารจานเดียวอาหารท้องถิ่นหรือว่าอาหารพื้นบ้านอาหารยอดนิยมแล้วก็อาหารหวานโอ้หลายสาขานะคะพร้อมกับกิจกรรมเอาใจคนรักไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ
ค่ะ โอ้โหชอบเลย
งานนี้เตรียมตัวเลยเขาบอกว่าจะมีการแข่งขันกินเร็วไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ Too Fast Too Chicken นี่กินไก่ทอดหาดใหญ่โชว์กันเลย
อืมไปเลยค่ะนั่น
แข่งกันนี่มีรางวัลกันนะเขาชิงเงินรางวัลกว่า
ค่ะ
หกพัน บาทเลยนะคะรวมไปถึงกิจกรรมบนเวทีแล้วก็มีการออกร้านอาหารร้อยๆเจ็บพลาดไม่ได้มากมายเลยค่ะ
โอ้โหถือว่าผัดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเล่เห็นอาหารที่เป็นตัวอย่างที่น้องด้าไปแล้วนะ
อืม ค่ะ
มันน่ากินซะเหลือเกิน
ใช
ซึ่งเราเลยอยากเชิญชวนประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
่
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ไปเที่ยวงาน Street Food Festival สองพันยี่สิบสี่นะคะ เทเขาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ยี่สิบห้าอ่าตอนเช้า
อืมเริ่มจากจ้า
เริ่มตอนเช้าแล้วไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ค่ะ เทตึกชิโนยูโรเปียนถนนนิพัฒน์อุทิศหนึ่งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ รวมสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารพร้อมจะได้เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้ด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
นี่ไปกันได้นะคะหยิบห้าถึงหยิบเก้าใครได้เป็นไส้กินเนี่ยผาดกันไม่ได้ทีเดียวต้องไปเข่งกินไก่ทอดใช่ไหม
ค่ะ เออ กินไก่ทอดหาดใหญ่อืมมาหาดใหญ่ต้องเด่นในเรื่องของไก่ทอดหาดใหญ่
อืม ได้กี่ชิ้นนะ สองชิ้นเราก็อิ่มแล้วนะ
สองสองชิ้นนี้ก็จุกเลยนะไก่ทอดนะโอเคใครจะคิดว่า
ใช่ค่ะคอยถือว่าเป็นไส้กิน
เออโซได้ก็ไปได้เลย
คิดว่ามั่นใจไปเลย